ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง ไอซ์ซี่ CNS Channel นะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่วัดชัยมงคลนะครับ อีกครั้ง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือท่าน้ำ แม่น้ำปิงนะครับ วัดชัยมงคลนะครับ โอ้วันนี้ บรรยากาศก็ยังแดดจ้านะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็มีฝนตกนะครับ เมื่อวานช่วงค่ำๆก็มีฝนตกมา วันนี้เรามาดูนะครับ ตอนนี้ก็แม่น้ำก็เปลี่ยนสีนะครับ แม่น้ำปิงเปลี่ยนสี นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม วันนี้เราจะไปดูบรรยากาศนะครับ ไปชมบรรยากาศริมน้ำปิงกันนะครับ มาดูแม่น้ำเปลี่ยนสีกันนะครับ วันนี้ ตอนนี้เราก็ลงมากันที่ท่าเรือวัดชัยมงคลแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ โอ้ยนกเยอะแยะเลย วันนี้บรรยากาศก็คนก็มาทำบุญปล่อยนกปล่อยปลากันนะครับ เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษากำเมืองนะครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็มากันอยู่กันที่ ท่าเรือ เนาะท่าน้ำวัดชัยมงคลแห่งกำนะครับ วันนี้ก็มาพอ แม่น้ำปิง อยู่กับตอนนี้เราก็อยู่ริมน้ำปิงนะครับ ตอนนี้ก็แม่น้ำปิงก็เปลี่ยนสี เพราะว่าตะวันนี้ก็มีฝนตกนะครับ เมื่อตอนแรงๆสักหน่อยค่ำๆก็มีฝนตกหนักเลยนะครับ แม่น้ำก็เลยน้ำปิงก็เลยขุ่น หันเป็นสีแดงเลย ออกสีเปอะสีโคลนเลยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ต้าน้ำนะครับ อันนี้เป็นโป๊ะ นะครับ ที่เขาจะปล่อยนกปล่อยปลากันตรงนี้ วันนี้ก็มา รีวิวนะครับ มาผ่อแม่น้ำปิงบรรยากาศริมน้ำปิง มาผ่อแม่น้ำปิงเปลี่ยนสีนะครับ ก็ กด Subscribe นะครับ กดไลค์กันได้นะครับ ช่อง ICCNS Channel นะครับผม ตะวันนี้ฝนตกนะขนาดตะวันนี้ไปล่นขึ้นดอยนะครับ ตะวัน อิดขนาด วันนี้ก็เลยมา ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ก็ยังฝนยังมาตกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าก็โปร่งอยู่ นี่ครับ มาพอแม่น้ำปิงเปลี่ยนสีนะครับผมวันนี้ เปลี่ยนเป็นสีแดงเลย อันนี้ก็คือตั้งหลังนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นวัดชัยมงคลนะครับ ก็เป็นศาลาริมน้ำ นะครับ นี่ อันนี้ก็บรรยากาศของคนมาปล่อยนกปล่อยปลากันนะครับ วันนี้มาพอบรรยากาศแม่น้ำเปลี่ยนสีนะครับ <laughs> นี่ แต่ปลาก็ฮุบขึ้นอยู่นี่ โอ้ ตายละ เฮาจะได้หันวิถีชีวิต เฮาจะได้หันแบบว่าวัฏจักรชีวิต ริมน้ำ นี่ก็เป๋นฮิมน้ำปิงแต๊ๆ เลยนะครับ So good afternoon. Yeah. At noon, ladies and gentlemen, so welcome to my channel, ICCS channel. Right now, I am here at nearby the riverbank, Mae Ping River. Right now, as yesterday, there was a raining. Yeah, last night. So you're gonna see the Mae Ping River is gonna change the color. It's the red color here. Behind me is a Chai Mongkol Temple here. And you're gonna see several people. They come here to make a marriage. Yeah. And for the fish here. This is the atmosphere nearby a Mae Ping River. Yes. นี่ก็บรรยากาศฮิมน้ำปิง ต๋อนนี้ครับ ผ่อแม่น้ำปิงเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้เป๋นโป๊ะใหม่นะครับ แป๋งใหม่มาหมดแล้ว อันนี้โป๊ะเก่า นี่เฮาก็สามารถตี้จะ แล้วเฮาเนี่ยก็เตียว ตรงนี้มันจะมีทางเตียวตวยนะครับผม นี่ อันนี้จะหันเรือนะครับ อันนี้ก็ว่ามีไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับผม แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยบ่มีนักท่องเที่ยวครับ อ๋อ โอ้ย ดูกั๋นตั้งแต่ Nearby here, you're gonna see the boat port here, and there will be a coffee, yeah, a coffee shop on the boat, yeah. So inside here, there will be the activities of river cruisings on the boat. Yeah. Mae Ping River Cruise. นี่ This is the atmosphere of red color, Ping River. แม่น้ำเปลี่ยนสี It's raining last night, so river gonna change the color.
โอเคครับ ตอนนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ได้นะครับ กดติดตามกดไลค์กันได้นะครับ ช่อง IC Sin S Channel นะครับ So right now you can like, yeah, please like and subscribe, follow my channel here, IC Sin S Channel too. Surrounding area here, you're gonna see the iron bridge. Yeah, Nawarat Bridge, all the older Nawarat Bridge over there. ตรงนี้เราจะหันขัวเหล็กนะครับ เราจะเห็นขัวเหล็ก หรือว่าสะพานนวรัตน์เก่านะครับ สะพานเหล็กนั่นเอง ด้านตรงข้ามนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว มากิน นั่งทานข้าวชมวิวริมน้ำปิงกันนะครับ ตรงนี้ ที่เรา อ๋อบรรยากาศก็ช่วงนี้ก็มีลมเย็นๆเข้ามานะครับผมวันนี้ <laughs> ช่วงนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับ ช่วงนี้ลมก็พัด แต่กลาง แต่มันก็ร้อนๆอยู่นะครับรีวิวอยู่ มาดูตรงนี้กันบ้าง ตอนนี้ด้านฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเราจะเห็นร้านกับข้าวนะร้านอาหาร นะครับ คนก็มานั่งทานข้าวกัน นั่งทานข้าวชมวิวริมน้ำปิงกันไปนะครับผม ไกลออกไปนั้นจะเป็นศาลาค่ายกระบี่อนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละนะครับ ตรงนั้น บรรยากาศริมน้ำนะครับริมน้ำปิง ปลาใหญ่ไล่กินปลาเล็กครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังมี ฟ้าโปร่งนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนพอสมควรนะครับผม นี่ โอเคครับผม ฝนตกหนักแม่น้ำก็เปลี่ยนสีนะครับตรงนี้ บรรยากาศริมท่าเรือ บรรยากาศริม ท่าน้ำ นะครับ ก็ถ้าใครผ่านมานะครับใครก็ไปแวะจิบกาแฟได้นะครับ มา จิบกาแฟชมวิวน้ำปิง หรือไม่ก็สามารถที่จะไปล่องเรือได้นะครับ ล่องเรือริมน้ำนะครับล่องวิวชมวิวริมน้ำปิงกันได้นะครับผม โอเคครับ